ข้าวปลาไม่กินไม่เดือดร้อนเจ็บใจถึงเอาแต่นอนไอ้ปุ๋ยมาเราก็หา เจ็บใจมันอ่อนเอาแต่นอน แอบมองทุกวันอกมันร้อนเหตุใดถึงเอาแต่นอนไรนายาแต่ไม่มาทอนเจ็บใจมันอ่อนเอาแต่นอน สวัสดีค่ะ เป็นธรรมเนียมนะคะ ทุกครั้ง ที่อัศนีวสันต์เล่นคอนเสิร์ตก็จะมีการแจก
ใช่
แต่วันนี้เราร้องเพลงบังอรเอาแต่นอนเราจะมีแจกหมอนพร้อมลายเซ็นของเราสามคนนะคะ
ซึ่ง
ดีนะ
หมอนนี้นะคะไม่ธรรมดา มีอะไรเราสามคนด้วยสำหรับแฟนคลับน้องซอนนะคะพี่แล้วก็น้องนิวนะคะน้องนิวอุ้ยแปลก โอเคใครอยากได้เต็มตัวนะคะเราจะเข้าพร้อมกันนะคะ ซอนพร้อมไหมลูกเอาขอกราบขอโทษไปก่อน ถ้าหากว่า
จะโดนหัวใครนะคะขอโทษนะคะ
โอเคนี่ก็เป็นของที่ระลึกกับเรานะคะ1 2 3แล้วตอนนี้ค่ะหมดหน้าที่พวกเราแล้ว ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชมโชว์ต่อไปได้เลย